สื่อดังของฮ่องกงนะครับ South China Morning Post นะครับเผยแพร่บทความกับ สิบ สิ่งนะครับที่คุณยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับวงการ K-ป๊อป นะครับเผยให้เห็น สิบ ข้อเท็จจริงนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับ K-ป๊อป นะครับซึ่งแฟนๆเนี่ยอาจจะไม่ทราบมาก่อนนะ โดยสื่อจีนนะครับได้พูดถึงนะครับกลุ่มแฟนคลับของ บี ที เอส นั้นเนี่ยเหนียวแน่นมากๆนะครับในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับอย่าง Twitter YouTube และหลายๆแพลตฟอร์มนะครับรวมถึง Blackpink เนี่ยก็มีแฟนคลับมากมายนะกลุ่มแฟนคลับของ Blackpink นะรวมถึงลิซ่าเนี่ยนั้นเนี่ยมีทั่วโลกและหลากหลายอายุนะไม่ว่าคนวัยทำงานหรือว่าวัยเด็กนะจนถึงอายุ สี่สิบ กว่าก็ยังรู้จักลิซ่าวง Blackpink กันเลยทีเดียวในบทความนะครับยังระบุอีกว่าจองกุกนะครับจีมิน บี ที เอส และลิซ่า Blackpink รวมถึงเจนนี่ Blackpink นะครับคือดาราที่โดดเด่นมากที่สุดในกระแสของ K-ป๊อป และถูกพูดถึงมากที่สุดทั่วโลกนะครับในบทความนะครับยังพร้อมระบุด้วยว่านะครับความนิยมอย่างมากในหมู่แฟนคลับของชาวบิงและเหล่าอาร์มี่นะครับรวมถึงความสำเร็จและสถิติโลกต่างๆนะที่พวกเขาทำไว้นะครับทำให้เห็นว่าไอดอลทั้งสี่คนนะครับเป็นดารา K-ป๊อป ที่โด่งดังและโดดเด่นที่สุดในโลกตอนนี้นะครับและนี่คือข่าวชื่นชมจากทางสื่อจีนนะครับอย่าง South China Morning Post นะครับกับกระแส K-ป๊อป ที่สะพัดไปทั่วโลกตอนนี้ทำให้คนจีนได้รับรู้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับกระแสตอบรับในประเทศจีนนี่ดีมากๆในบรรดาศิลปิน K-ป๊อป เกาหลีลิซ่าแบ็คพิงค์คือผู้เปิดทางให้กับศิลปิน K-ป๊อป อีกหลายคนที่กำลังจะทำตลาดในประเทศจีนให้รู้จักมากยิ่งขึ้นในหมู่แฟนคลับจีนนะครับและนี่คือความคิดเห็นของ South China Morning นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง